ขึ้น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 ลงขึ้นลงขึ้นตกลงชีวิตเราเอาอะไรแน่นอนได้ไหมฮะ แต่ให้ดูภาพอย่างนี้ว่าถ้าคุณลงระยะยาวสิบปีขึ้นไปนะฮะ สิบปีหรือสิบห้าปีขึ้นไปนะผลตอบแทนของเขาออกมาที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ใบเสนอของเราเนี่ยดีมากเลยว่าเราถูกล็อกไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใบเสนอแบบใหม่นะฮะล็อกไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าถ้าลูกค้าได้ผลประโยชน์มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ happy ไหมฮะ
happy
happy แล้วโอกาสจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มีไหมฮะ มีแต่ค่อนข้างน้อย เพราะเราเห็นภาพแบบนี้ว่าในภาวะเศรษฐกิจที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวคุณคิดว่า ยี่สิบ ปีในประเทศไทยเราผ่านอะไรมาบ้างฮะ รัฐประหารกี่รอบฮะ
โอ้ย
รัฐประหารกี่รอบ สาม สามรอบไหมฮะ ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาไหมฮะต้มยำกุ้งผ่านไหมฮะ
ผ่าน
ผ่าน ผ่านการเมืองมากี่รอบฮะโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วน
หลายรอบ หลายรอบ
นะฮะ แล้วคุณคิดว่าประเทศไทยผ่านอันนี้มาได้ผลตอบแทนที่ผ่านมายังเป็นบวกเฉลี่ย คุณคิดว่าน่าลงทุนหรือว่าไม่น่าลงทุน แต่ลงทุนต้องอดทนกับมันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจิตใจแบบตุ้มๆต่อมๆพอไปสักพักนึงก็ไม่ไหวแล้วเอาออกดีกว่าเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเงี้ย ผมว่าคนเข้าเข้าออกออกเนี่ย ผลตอบแทนได้น้อยกว่าคนที่อดทนลงทุนได้นานๆ จริงไหมฮะ ปู่วอปู่วอใครรู้จักปู่วอไหม วอร์เรนบัฟเฟ่ต์ครับ
วอลเลนวอลเลน
เขาเน้นลงทุนระยะยาวเขาไม่ขายทรัพย์สินออก บางหุ้นบางตัวเขาซื้อแบบทิ้งไปเลยไม่เคยขายในชีวิตนี้ เขาจะขายก็ต่อเมื่อเขาตายนะฮะ บางกองบางบางการลงทุนแบบแบบแบบเขานะฮะ คุณจะเอาแบบเขาก็ได้นะ แต่คุณจะอดทนรอได้อย่างเขาหรือเปล่านั่นเอง ถ้าเห็นภาพนี้ คุณคิดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปได้ แต่ต้องลงทุนระยะยาว ห้าปีถึงสิบปีขึ้นไปนะครับ อ่ะ